จิตเวชสำคัญตรงไหนจิตเวชคือ สำคัญตรงที่การตัดสินใจในการทำอะไรที่รวดเร็ว อย่างเช่นตัดสินใจจะยิง ตัดสินใจจะช่วยควบคุมสติตัวเองจิตเวชนี่สำคัญมาก
ปกตินักเรียนจะทำการฝึกระยะ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ สำหรับการฝึกในภาคสนามนักเรียนจะได้รับการฝึกที่พัฒนา มากขึ้นนั่นก็คือการฝึกในระยะ สิบห้า ยี่สิบห้า เมตร อันนี้คือการฝึกในเรื่องของการยิงปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตรนะครับ ตลอดจนการยิงปืนกลมือนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปืนประจำหน่วยนะครับ
ใจเย็นแต่งให้เสร็จแล้วไปหยิบแมกกาซีนของตัวเองหยิบปืนเดินไปหาคุณเล็ก เร็วสองนาทีแล้วมันจะทันไหมเร็ว ปืนไหนก่อน ยืน เฮ้ย เอ็ม บี ไฟว์ ยิงเป้าตา เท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  แปดนาที สี่ สาม สอง หนึ่ง
ก่อนที่เราจะใช้กระสุนจริงได้ เราก็ต้อง มีพื้นฐานที่ดี ทุกคนจะต้องเข้าใจ ว่าอ่ะปืนมีเหตุติดขัดแบบนี้ จะต้องแก้ไขแบบนี้ จะต้องทำแบบนี้ เพื่อจะได้ปลอดภัยกับตัวนักเรียนเอง ปลอดภัยกับ การปฏิบัติหน้าที่ ก็ภาคที่ตั้งดอนเมืองก็เป็นการ ปูพื้นฐาน มาที่ลพบุรีก็ขยับมาอีก step หนึ่งก็คือเพิ่มการใช้อาวุธจริง ๆ การยิงจริง ๆ การใช้กระสุนจริง ๆ ให้ทุกคนได้เข้าใจอารมณ์เข้าใจ feel ว่า มันเป็นยังไง
เทไม่ออก จบเต้ จบเต้ เดี๋ยวเจอ เฮีย
One, clear.
อากาเชนโก